ตีล้อข้างหลิง ผมมีพวกปลาช่อนมันขึ้นมานะครับ ลองดู มันตับมันตับ มันตับ มันตับ นั่น เฮ้ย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  ปลาปูไม่วิ่ง โอ้ตาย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  โดนนะครับ โอ้ย ข้างตลิ่งครับก็เนาะมันจะมีพวกปลาช่อนขึ้นมานะครับ ก็ มันก็กัดนะครับเราก็หาใช้แบบโอ้เหยื่อเจ้ามันตับนะครับนี่ครับ โอเคเลยฝากไว้ด้วยครับมันตับเนาะ นี่ครับ สุดยอดมากครับ ช่วงนี้ ผมว่า หาตีเลี้ยวล้อข้างๆแล้วเหยื่อมันสามารถที่จะลุยได้นะครับก็ ลองเลือกใช้ดูครับอีกหนึ่งทางเลือกนะครับมันตับ สุดยอดครับ